สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสีนะครับรวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธาและท่านสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดสำหรับวันนี้ผมมวยหูเมธาขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับซึ่งในด้านของวันนี้เรามาเจอกันกับวันอังคารนะครับยามบ่ายนะครับวันอังคารที่ห้า มีนาคมนะครับซึ่งในด้านของมวยวันนี้นะครับมีชกกันที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับเป็นศึกเพชรยินดีบวก ทู โฟร์ ยู บวกมวยมันสนั่นเมืองคู่มวยจะจัดได้น่าดูครับในด้านของวันนี้นะครับ สำหรับในด้านของการวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับจากผมเมธาวันนี้นะครับก็จะวิเคราะห์วิจารณ์นะครับสองช่วงด้วยกันนะครับช่วงแรกที่ท่านกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้จะเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับมวยน่าเล่นมวยน่ารองครับศึก ทู โฟร์ ยู บวกเพชรยินดีที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับ ส่วนช่วงที่สองนั้นก็จะวิเคราะห์จะวิจารณ์นะครับฟุตบอลต่างประเทศนะครับค่ำคืนนี้ก็จะเป็นในด้านของฟุตบอลนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับไฮไลท์ก็จะเป็นการเจอกันกับระหว่างทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับยอดทีมแกร่งจากประเทศเยอรมันจะเปิดสนามอาริอันอารีนารับมือกับทางอินซีฟ้าขาวราซิโอนะครับซึ่งนัดแรกนี่ทางบาเยิร์นบุกไปแพ้มาคืนนี้ ต้องชนะสถานเดียวนะครับซึ่งผมเมธาจะวิเคราะห์จะวิจารณ์ให้และคัดเน้นๆให้ห้าคู่เหมือนเดิมกับเรื่องของฟุตบอลนะครับ พี่ๆน้องๆเมื่อเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้นะครับโดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจเพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับ เช่นเคยนะครับก่อนที่จะเข้าสู่การวิเคราะห์การวิจารณ์นะครับผมเมธาขอฝากไว้นะครับกับสี่ช่องทางการติดตามผมเมธาช่องทางที่หนึ่งเป็นช่องทาง Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สองเป็นช่องทางเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่สามเป็นช่องทาง YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่สี่เป็นช่องทาง Instagram เมธาเจ็ดสีสี่ช่องทางสำหรับการติดตามผมมวยหูเมธานะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณทางสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับสนอกสนใจนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันมาสมัครเป็นครอบครัวเดียวกันได้นะครับกับกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดเมื่อท่านสมัครแล้วจะได้เข้ากลุ่มลายเสียงมวยได้เข้ากลุ่มลายราคามวยได้เข้ากลุ่มข้อมูลมวยได้เข้ากลุ่มฟุตบอลนะครับเลือกเอาเลยว่าจะเข้ากลุ่มอะไรโดยเฉพาะด้านของข้อมูลมวยไทยเจ็ดสีนั้นนะครับท่านไม่เสียเปรียบใครอย่างแน่นอนสู้ได้แน่นอนผมเมธาการันตีนะครับ อ่ะเราเข้าสู่ในด้านของมวยน่าเล่นมวยน่ารองวันนี้กันนะครับสำหรับด้านของมวยวันนี้นะครับที่เวทีมวยนะครับนานาชาติรังสิตศึก ทู โฟร์ ยู บวกเพชรยินดีนะครับคู่มวยราคาเลทเปิดมาสี่คู่แรกมีดังนี้นะครับคู่ที่หนึ่งโคชินะครับเป็นต่ออยู่ที่ราคา สิบเอ็ดแปด คู่ที่สองน้ำพุ สิบเอ็ดแปด คู่ที่สามแหลมโพ สิบเอ็ดแปด คู่ที่สี่สู้ศึก เจ็ดสี่ นะครับอ่ะเราเข้าสู่คู่แรกกันเลยนะครับคู่แรกนะครับโคชินะครับนอนาคสินโตเกียววันนี้เจอกับทางเจ้าเพชรน้ำหนึ่งนะครับนุ้ยสี่มุมเมืองมวยคู่นี้เจอกันในเวทพิกัดนะครับหนึ่งร้อยห้าปอนด์ครับทางโคชิลดไป ศูนย์จุด สอง ทางเพชรน้ำหนึ่งนี่มาขาดไป ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับมวยคู่นี้นะครับเลทไหลเล่นเลทไหลต่อทางโคชิล่าสุดขยับไป สามสอง นะครับทางโคชิก็ถือเป็นมวยนักชกประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นมวยประเภทเปิดเกมไฟเตอร์อาวุธมวยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพละกำลังถือว่าเหลือกินเหลือใช้สำหรับทางโคชินะครับส่วนทางเพชรน้ำหนึ่งเนี่ยเป็นนักชกชาวไทยนะครับเป็นนักชกที่มีประเภทนะครับเข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดมัดตีหรือว่าโดนหนักๆก็ไม่ค่อยได้วันนี้ต้องต้านการบุกของทางเจ้าโคชิให้อยู่นะครับถ้าไม่อยู่นี่มีสิทธิ์แพ้สูงครับเป็นด้านของมวยคู่ที่หนึ่งวันนี้ผมเมธายังรักยังชอบทางนักชกจากประเทศญี่ปุ่นนะครับก็คือทางเจ้าโคชินะครับ คู่ที่สองนะครับน้ำพุไกลสิริบ็อกซิ่งยิมเจอกับทางเจ้าฟ้าลิขิตนะครับศิษย์หนุ่มน้อยมวยคู่นี้เจอกันในเป็นพิกัดนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ครับน้ำพุนี่ลดน้ำหนักไป ศูนย์จุดห้า นะครับส่วนทางเจ้าฟ้าลิขิตนี่มาเข้าพิกัดนะครับทางน้ำพุนะครับก็ถือว่าเป็นมวยประเภทนะครับฝีมือไอคิดสมองมวยครบเครื่องหลากหลายดักเตะดักถีบเก่งวงนอกจัดจ้านวงในไล่แขนดีเบอร์มวยการผ่านมวยดีกว่านะครับส่วนทางเจ้าฟ้าลิขิตนั้นถือเป็นมวยรุ่นน้องครับเป็นมวยเพศเข่าในเหนียวแน่นขวางหน้าดันแทงวงในสกรูกดลงมายัดกดลงมาแทงแทงลึกแทงเจ็บนะครับเป็นด้านของมวยคู่ที่ สองวันนี้นะครับผมดูว่าวันนี้นะน้ำพุนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้นะครับประมาทไปถ้าเกิดว่าติดประมาทนะครับชกตะรับอาวุธเยอะเกินไปนี่ผมดูว่าไม่ได้มีสิทธิ์เพียงพำได้นะครับเพราะทางเจ้าฟ้าลิขิตนี่ จังหวะเดินจังหวะบู๊นี่ก็ถือว่าทำได้ดีแต่ด้านของมวยคู่ที่สองวันนี้นะครับผมชอบมวยรองคือทางเจ้าฟ้าลิขิตนะครับศิษย์หนุ่มน้อยกับไปด้านของมวยคู่ที่สองนะครับ และคู่ที่สามครับแหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์นะครับวันนี้เจอทางเจ้ามังกรเพชรนะครับสายมูลสนุกเกอร์มวยคู่นี้เจอกันในเป็นพิกัดหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับแหลมโพนี่มาลดน้ำหนักไป ศูนย์จุดสาม นะครับส่วนทางเจ้ามังกรเพชรก็ลดน้ำหนักไป ศูนย์จุดห้า นะครับมวยคู่นี้ครับแหลมโพนี่เป็นมวยเพศเข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดมัดตีเปิดเกมเดินชนดีนะครับแต่มังกรเพชรนี่ก็ถือเป็นมวยเพศฝีมือไอคิดสมองมวยครบเครื่องหลากหลายดักเตะดักถีบเก่งสองแข้งสองกาดสำหรับทางเจ้ามังกรเพชรนะครับมวยคู่นี้นะครับผมดูว่าไม่ง่ายนะที่ทางเจ้าแหลมโพชนะได้นะครับแหลมโพนี่ชนะได้ต้องไม่ไปครับสาม สี่ ห้าต้นๆนี่ผมดูว่ากินมังกรเพชรยากราคาเลทเปิดมา สิบเอ็ด แปด แบบนี้ผมดูไม่น่าต่อนะครับให้ลงทุนลองโต๊ดกินสองข้างให้ลงทุนลองนะครับทางมังกรเพชรมีราคาดีๆแล้วก็ออกตัวกินสองข้างเนื่องจากทางเจ้าแหลมโพเป็นมวยแรงปลายสี่ห้าดีนะครับมวยคู่ที่สามผมชอบทาง มังกรเพชรนะครับคู่รองนะครับและคู่สี่วันนี้ครับสู้ศึกนะครับ ที ซี มวยไทยนะครับเจอกับทางเจ้าสายเลือดไฟเตอร์มวยไทยมวยคู่นี้เจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะครับสู้ศึกนี้ก็มาลดน้ำหนักไปสองปอนด์นะครับส่วนทางเจ้านะครับสายเลือดนี่ก็มาลดน้ำหนักไป ศูนย์จุดเจ็ด มวยคู่นี้สู้ศึกนะครับต่อน้ำหนักให้สองปอนด์ด้วยกันนะครับ ทางสู้ศึกเป็นมวยรุ่นพี่กระดูกมวยเบอร์มวยเข่าในเหนียวแน่นนะครับเปิดเกมเดินชนบูสู้ดีส่วนทางเจ้าสายเลือดเป็นมวยรุ่นน้องนะครับถือว่าฟอร์มสดนะครับถือว่าพัฒนาขึ้นมาดีสำหรับทางเจ้าสายเลือดมวยทรงลักษณะแบบนี้เข่ากับเข่าแลกกันนะครับดูว่าทางสู้ศึกไม่กลัวนะครับวันนี้ต่อน้ำหนักให้สองปอนด์ก็จริงแต่ไม่ต่อตัวนะครับวันนี้นี่ผมเมธานะครับยังรักยังชอบทางเจ้าสู้ศึกกับเรื่องของมวยคู่ที่สี่วันนี้นะครับ อ่ะยังไม่ทราบอีกครั้งนะครับมวยรักมวยชอบวันนี้ครับช่อง ทู โฟร์ ยู บุกมวยมันสนั่นเมืองที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับคู่แรกครับผมชอบทางโคชิคู่ที่สองผมชอบทางมวยรองฟ้าลิขิตคู่ที่สามผมชอบทางมวยรองมังกรเพชรและคู่ที่สี่ผมชอบมวยต่อสู้ศึกในด้านของวันนี้นะครับส่วนหลังถ่ายทอดสดครับหลังถ่ายทอดสดที่ผมชอบทางประกายเพชรตัวที่หนึ่งตัวที่สองผมชอบทางหนึ่งล้านเล็กนะครับ ตัวที่หนึ่งผมชอบทางเจ้าประกายเพชรและทางตัวที่สองชอบหนึ่งล้านเล็กนะครับมวยช่วงหลังถ่ายทอดสดนะครับอ่ะในด้านของวันนี้ผมเมธาขอจบการไลฟ์สดนะครับมวยน่าเล่นมวยน่ารองช่อง ทู โฟร์ ยู ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับจบลงแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวช่วงที่สองเรามาเจอกันใหม่กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศค่ำคืนนี้คัดให้เน้นๆห้าคู่เหมือนเดิมเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกบาเยิร์นกับลาซิโอนะครับขอฝากไว้ด้วยกับไอ้นั้นของ ผู้สนับสนุนหลักมวยหูเมธาอย่างเป็นทางการนั่นก็คือกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับสนอกสนใจครับสมัครกันเข้ามาได้ครับ ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างหรือทักแชทหรือทักข้อความมาหาผมเมธานะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกับช่วงแรกนะครับมวยน่าเล่นมวยน่ารอช่วงที่สองเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ